สวัสดีเจ้านะคะ เดี๋ยวพี่จะกระปาไปดูเจ้าสาวเหนือมาทำผมนะเจ้ามาดูนะเจ้าว่าเขาเป็นใครเจ้ามาดู
วิ่ง
เอาพูดภาษาเหนือเลยจ้า
ต้องฟ้อนอย่างนี้นะคะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าครั้งเพิ่งรู้ทำผมกันมาจะสองปีแล้ว
เจ้า ค่ะ
กับทางร้าน Phoenix นะคะ เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนเหนือนะเจ้า
อ๋อ
เออ
ว่านะ
อำเภออย่างเจ้า
สันปะตองเจ้า
สันปะตองเจ้า
อำเภอเมือง
พี่คนแปรเจ้าเป็นเจ้าเมืองแพร่นี่จะห้าวเจ้าห้วนนะเจ้ามีเจ้านะเจ้า
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยวนี้พี่แจ็คเห็นกะเลียงเดินผ่านคนหนึ่งนะคะ
ใครคะ
ดูมานี่ก่อนค่ะกะเลียงค่ะ
มีด้วยเหรอ
เร็วๆเร็วๆลูก คลิปมันจะยาวกะเหลี่ยงเมื่อกี้เห็นกะเหลี่ยงคอยาวอยู่ตัวหนึ่งมานี่เร็วๆอันนี้ก็สาวเหนือนะเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อ
เนี่ยค่ะ เพราะว่าหน้าบานนะคะคนเหนือก็
ดูลงหนักก่อน
หน้าหน้าจะบานเดี๋ยวเจ้า
โบท็อกยังไม่ได้ไปถึงบ้าน
อ๋อ
อ๋อ โอเค
เพราะว่าอยู่บนดอย
อันนี้อยู่อำเภออย่างเจ้า
อยู่เชียงราย
เจ้า
เจ้าเชียงรายเป็น
เป็นตุ๊ดกับเจ้า อยู่อำเภออย่าง
อยู่อำเภอเทิง
อำเภอเทิงโอเคไปขึ้นดอยต่อเจ้า นะคะน้องนิวจิ๋วนะคะ ก็มาทำสีผมที่ร้านแล้วก็พี่ดีใจมากที่ได้ทำผมให้กับสาวเหนือนะจ๊ะ
ไม่เบื่อนะคะไม่เบื่อนะคะ
นี่เจ้าเจ้า เออสะบัดแรงๆเจ้า
เจ้า
อันนี้ซาซ่าอยู่ไหนอะช่างเขาว่าซาซ่ามานี่ก่อนคุณเขาทำอะไรบ้างลูก เร็วๆเจ้า คลิปอย่ายาวเจ้า
คุณเขาเป็นจิ๋วเติมโคนแล้วก็ทำสี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เติมโคน Olaplex ด้วยเจ้า
แล้วก็ทำ Olaplex ด้วย ใช
เอ่ อ
แล้วก็คุณนิวเติมโคนทำสีแล้วก็ทำ Olaplex เหมือนกัน แล้วก็ตัดตัดผมให้เท่ากันด้วยค่ะ
ค่ะ แม่
ค่ะตัดด้วยนะคะ ถ้าตัดไม่เท่าไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
ตอนแรกไม่เท่ากันแต่ตอนนี้เท่า
อ่
นิด
กัน
า
นะเพื่อว่าตอนนั้นมันจะออกเป็นแนวแบบสไตล์สไตล์นิดนึง
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่
ตอนนั้นช่างจิตทำให้นี่ก็ซาซ่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าและอีกหน่อยนะจะจะมีทรงอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวรอติดตามอ่า
ค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า
โอ้ฟอน ตา